เอาละครับ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมถือว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ผ่านการชมข้อมูลเกี่ยวกับ Join&Coin Elite เอส ซี มาแล้วนะครับในเบื้องลึกคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ผมจัดทำเพื่อให้เพื่อนๆที่สนใจอยากจะไปต่อครับ อยากจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดฉันจะไปต่อฉันร่วมทีมกับคุณบุรินทร์แล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการสร้างรายได้จากธุรกิจนี้แบบไหนใครที่สมัครมาสมาชิกมาแล้วนะครับ ผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เรามีโอกาสได้ร่วมงานกันสำหรับใครที่ยังลังเลยังสงสัยไม่เป็นไรครับ ดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบ และเพื่อนๆจะทราบครับว่า Join&Coin เนี่ยเขามีแผนการตลาดหรือแผนการจ่ายเงินปันผลแบบไหนอย่างไร เริ่มแรกครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วที่ Join&Coin เนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายชนิดหนึ่งครับที่มีสินค้าที่มากกว่า สามหมื่น รายการครอบคลุมทุกด้านของการใช้ชีวิต แม้ว่าธุรกิจ Join&Coin จะเป็นธุรกิจเครือข่าย แต่รูปลักษณ์ของสินค้าทำให้เราไม่จำเป็นต้องทำขายตรงก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องทำชนิดที่ไปเคาะประตูตามบ้านหรือตื้อง้อขอขายไม่ต้องครับ เพราะสินค้าของ Join&Coin เนี่ยมีมากกว่า สามหมื่น รายการ และเป็นสินค้าที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตของผู้คนทั้งนั้นนะครับตามคอนเซปต์ที่ Join&Coin บอกว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อ ซึ่งสินค้าเหล่านี้เนี่ยมันมีคะแนนครับ แล้วคะแนนเหล่านี้นี่เองแหละที่จะทำให้เรามีโอกาสสร้างรายได้จากกิจการนี้ครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในสถานะอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆก็สามารถที่จะสะสมคะแนนเพื่อรับเงินปันผลสร้างรายได้คืนกลับมาให้กับตัวเราได้ครับสำหรับในตอนนี้นะฮะใครที่มีรหัสสมาชิกแล้วเพื่อนๆลองไปเช็ครหัสสมาชิกดูสิครับว่าเป็นสีอะไร ถ้าเป็นสีเขียวแสดงว่าเพื่อนๆเป็น member คือเป็นรหัสสมาชิกเอาไว้ซื้อกินซื้อใช้ในราคาสมาชิกเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะสร้างรายได้คืนกลับในรูปแบบของหุ้นส่วน อยากจะมีรายได้ อยากจะสร้างเงินเพิ่มเติมจากธุรกิจ Join&Coin เราจะต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นหุ้นส่วนครับ ซึ่งหุ้นส่วน Join&Coin เนี่ยชื่อว่า Gold Distributor หรือหุ้นส่วนระดับทอง แล้วจะทำยังไงล่ะ ให้รหัสของเราเป็นหุ้นส่วนระดับทองไม่ยากครับ เพียงแค่บริโภคสินค้าอะไรก็ได้ให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน ย้ำนะครับว่าด้วยสินค้าอะไรก็ได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะซื้อยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงก็ได้ครับ สองขวดใหญ่ หนึ่งขวดเล็กก็เท่ากับ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนแบบเป๊ะๆเลย หรือจะเป็นตัวปุ๋ยก็ได้นะฮะ สี่สิบห้า กระสอบก็เท่ากับ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน หรือจะซื้อปุ๋ย หนึ่ง ตัน บวก plus one อีก หนึ่ง ขวด ก็จะเป็น สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนแบบเป๊ะๆเลย หรือใครอยากจะซื้อสินค้าอื่นๆ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ได้ครับ อาจจะเป็นมาม่ากะปิปลากระป๋องแล้วแต่ครับด้วยราคาเท่าไหร่อันนี้ผมตอบไม่ได้เพราะว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมันมีราคาที่ไม่เท่ากัน ขอเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยบริโภคสินค้าตามความจำเป็นของเพื่อน สะสมไปเรื่อยครับ ไม่มีว่าเฮ้ยสะสมเพียงแค่เดือนนั้นเดือนนี้ปีนั้นปีนี้ไม่ครับ สะสมได้ตลอดชีพครับ ครบเมื่อไหร่ก็จะได้เป็น Gold Distributor หรือหุ้นส่วนระดับทองเมื่อนั้น เมื่อเราเป็น Gold Distributor แล้วเนี่ยทีนี้เราจะเข้าสู่เรื่องของแผนการตลาดครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนี่ย สาม พันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนใช่ไหมฮะ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรกมันจะวิ่งเข้าสู่แผนรายเดือนครับ ส่วน สามพันสี่ร้อย คะแนนที่เหลือจะวิ่งสู่แผนรายวัน เพราะ Join&Coin เนี่ยเป็นหนึ่งธุรกิจแต่มีสองแผนการตลาดที่ซ้อนกันอยู่ครับ มันจะแยกออกเป็นแบบนี้ แบ่งเค้กเป็นแบบนี้ ซึ่งในแผนการตลาดของ Join&Coin นี้นะฮะ เราสามารถที่จะสร้างรายได้ หก ช่องทาง สาม รูปแบบในการดำเนินธุรกิจครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางในการสร้างรายได้ทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น มั่งคั่งขึ้น หรือมั่นคงขึ้นครับ ด้วยกำไรจากการขาย ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อมาขายไปนี่ก็ได้เหมือนกัน แผนรายเดือนกินลึกลงไป สามสิบ ชั้นแบบนี้ หรือแผนรายวันมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจ กินลึกลงไปทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าบริหารทีมรายเดือน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โบนัสรายไตรมาส สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสรายปีอีก หกเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่นี่เนี่ยเราใช้สินค้าตามความจำเป็น เราก็บริโภคสินค้าตามความจำเป็น เรามาคุยเรื่องของแผนรายวันก่อนดีกว่านะครับแผนรายวันเนี่ยเมื่อเรามีคะแนนสะสมฝั่งซ้ายครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน ฝั่งขวาครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน เราก็จับคู่จ่ายได้หนึ่งคู่รับ หนึ่งพัน บาททันที หนึ่งศูนย์ธุรกิจนะครับ มีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และต่อวันเลยทีเดียว เพื่อนๆอาจจะบอกว่าโอ้ย สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน เมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนี่ยปุ๋ยตั้งตันหนึ่งเนาะ ฝั่งซ้ายปุ๋ยตันหนึ่ง ฝั่งขวาปุ๋ยตันหนึ่งกว่าจะได้ หนึ่งพัน บาท มันจะคุ้มไหมเนี่ย ถ้าเราบริโภคคนเดียว เราอาจจะได้เพียงแค่เงินคืนกลับ เอาไว้เป็นค่าขนมค่าอะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะสร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น อยากจะเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น เพื่อนๆจะต้องมีเครือข่ายผู้บริโภค มีทีมงาน มีสมาชิก มีลูกค้า แล้วการสะสมคะแนนของเพื่อนมันจะโตแบบทวีคูณครับ เพราะ Join&Coin บอกว่าทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราถือเป็นผลงานของเราทั้งหมดครับ แม้ว่าวันนั้นเราจะไม่มีการบริโภคสินค้าอะไรเลย แต่ถ้าเกิดลูกค้าของเรามีการบริโภคสินค้าไม่ว่าจะบริโภคผ่านเรา หรือจะไปซื้อที่เองที่สาขา หรือจะไปซื้อผ่านใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดเขาใช้รหัสสมาชิกของเขา คะแนนเหล่านี้มันจะสะสมเข้าสู่รหัสสมาชิกของเขาเองเหมือนกับเพื่อนๆวันนี้ และคะแนนนี้มันจะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับตัวเราด้วยครับ เนี่ยครับเห็นไหมหนึ่งร้อยคะแนนสะสมให้กับเขา แล้วก็หนึ่งร้อยคะแนนก็จะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับเราด้วย เพราะฉะนั้น สามพันสี่ร้อย คะแนนตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่คะแนนของเราเพียงแค่คนเดียว แต่มันเป็นคะแนนของทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราทั้งหมดเลย ยกตัวอย่างเช่นครับ สมมติตัวผมเนี่ยผมเป็น จี ดี ละ อันนี้เราพูดถึง จี ดี นะครับ เราไม่ได้พูดถึง member ที่เป็นสีเขียวนะ ถ้าเป็น member ที่เป็นสีเขียวเนี่ย เราไม่สามารถที่จะดักจับคะแนนเหล่านี้ได้เลย อย่างเช่นเงี้ย คนนี้เป็นสีเขียว สีเขียว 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 แล้วคนนี้มีการบริโภค พอบริโภคปุ๊บ คนนี้เนี่ยไม่ได้คะแนนสะสมจากการบริโภคของลูกค้าของเขานะ คะแนนมันจะวิ่งทะลุ ทะลุ ทะลุ ทะลุไปเลย ไม่ดักจับ แต่ถ้าเกิดคนนี้เป็นเหลือง เหลือง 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 หนึ่งร้อยคะแนนนี้ก็จะเข้านี่ เข้านี่ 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 และเข้าเรา ผมก็เลยบอกว่าการสะสมคะแนนเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องเป็น จี ดี แล้วเท่านั้น ถ้าสมมุติตัวผมเองเนี่ยไปแนะนำบอกต่อนาย เอ แล้วก็ไปแนะนำบอกต่อนาย B นาย A กับนาย B เฮ้ยปุ๋ยใช้ได้ว่ะลองซื้อมาสิสี่สิบกระสอบพัดวันอีกหนึ่งขวดนาย B บอกว่าเอ้ยฉันไม่ชอบปุ๋ยฉันมีปัญหาเรื่องสุขภาพฉันอยากได้ยงเหิงได้ไหมได้สองขวดใหญ่หนึ่งขวดเล็กอ่ะฝั่งซ้ายสะสมครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนฝั่งขวาสะสมครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนหักไปที่แผนรายเดือน สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนใช่ไหมซ้ายมาหนึ่งหน่วยขวามาหนึ่งหน่วยแบบนี้ผมรับไปเลยครับ หนึ่งพัน บาทแล้วผมก็ไปบอกว่าเอ้ย A กับ B นายสามารถที่จะสร้างได้เหมือนกับเราได้นะด้วยการแนะนำบอกต่อเหมือนกับเรานี่แหละเอาประสบการณ์เอาเรื่องราวของเราเนี่ยไปบอกว่าการสร้างรายได้ หนึ่งพัน บาทของผมเนี่ยมันทำยังไง A กับ B ก็โอ้แบบนี้นี่เองเขาก็เลยไปบอกต่อกขคงครับกขคงก็เอ้ยน่าสนใจสินค้าน่าสนใจเขาก็ไปบริโภคครับครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนซ้ายขวาแบบนี้ A กับ B ก็รับรายได้เหมือนกับเราตอนแรกครับก็คือ หนึ่งพัน บาทเพราะซ้ายมาหนึ่งหน่วยขวามาหนึ่งหน่วยส่วนตัวเราครับ A กับ B เขาออกไปทำการตลาดตัวเราเพิ่งตื่นครับเมาขี้ตาอ้าวเงินเข้ากับเขาด้วยครับ สองพัน บาทก็เพราะว่าฝั่งซ้ายของเราเนี่ยมีการบริโภคครบ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ คะแนนหรือสองหน่วยฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันสองหน่วยเราก็เลยจับคู่ได้สองคู่รับ สองพัน บาทครับจากผลงานของ A กับ B A กับ B ก็ไปบอกกขคงเหมือนกับเราตอนแรกเลยกขคงเฮ้ยเห็นโอกาสก็เลยไปแนะนำบอกต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เขาก็มีการบริโภคบริโภคบริโภคกขคงครับเขาก็ได้ซ้ายหนึ่งหน่วยขวาหนึ่งหน่วยรับ หนึ่งพัน A กับ B ครับซ้ายหนอกสองหน่วยขวาสองหน่วยรับ สองพัน ส่วนตัวเราครับซ้ายสี่หน่วยขวาสี่หน่วยเรารับไปเลยครับ สี่พัน งงมากครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราไม่รู้จักเลยแต่เขาอยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราผมก็มีคะแนนคืนกลับแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จับคู่จ่ายไปเรื่อยๆครับว่าในวันนั้นเนี่ยเรามีการจับคู่จ่ายได้ขนาดไหนถ้าเกิดว่าสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนครบ สามพันสี่ร้อย คะแนนซ้ายขวาเมื่อไหร่ก็จับคู่จ่ายได้ทันทีไม่ได้มีจำกัดรอบนะครับว่าต้องวันนั้นต้องวันนี้ต้องเดือนนั้นต้องเดือนนี้ไม่ครับสะสมครบเมื่อไหร่จับคู่จ่ายได้เมื่อนั้นก็ค่อยจับคู่จ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางคนไม่ต้องซื้อเยอะก็ได้นะเนี่ยบางคนอ่ะซื้อปุ๋ยห้ากระสอบคนนี้ซื้อสิบกระสอบคนนี้ซื้ออีกสองกระสอบคนนี้ซื้อสามกระสอบรวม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 กันแล้วเนี่ยฝั่งซ้ายครบ สามพันสี่ร้อย คะแนนเมื่อไหร่ฝั่งขวาครบ สามพันสี่ร้อย คะแนนเมื่อไหร่ก็จับคู่จ่ายได้ทันทีรับ หนึ่งพัน หนึ่งศูนย์ธุรกิจเนี่ยมีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับหรือเดือนละ สี่แสนห้าหมื่น บาทนั่นเองนะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้มันคือแค่หนึ่งศูนย์ธุรกิจนะครับ Join&Coin บอกว่าคนหนึ่งคนสามารถที่จะเปิดศูนย์ธุรกิจของตัวเองได้สูงสุดถึง สิบห้า ศูนย์ธุรกิจด้วยกัน ผมเองเนี่ยมี สิบห้า ศูนย์ธุรกิจครับ เยอะสุดเลย และพอการปันผลเนี่ยมันก็จะปันผลแบบทวีคูณแบบเยอะมากๆมากๆและมากๆด้วย ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกไปฮะ ซ้ายมาหนึ่งหน่วย ขวามาหนึ่งหน่วย เรารับ หนึ่งพัน นี่ฮะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้ A อันนี้ B อ่ะ ซ้ายหนึ่งหน่วย ขวาหนึ่งหน่วยรับ หนึ่งพัน นะครับ ก็มีโอกาสทำให้เราเนี่ยสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอย่างที่ผมบอกไป ซ้ายมาแปดหน่วยขวามาแปดหน่วยผมก็รับ แปดพัน อ่ะแล้วถ้าเกิดผมทำสามศูนย์ธุรกิจล่ะสามศูนย์ธุรกิจครับเริ่มแรกเลยครับอันนี้เป็นชื่อเราใช่ไหมอันนี้เป็นชื่อเราแต่มีการบริโภคครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนซ้ายและขวาผมจับคู่จ่ายได้ทันที หนึ่งพัน บาทครับทั้งๆที่เป็นการสมัครของผมเองนะแต่รหัสที่สองกับรหัสที่สามมันอยู่ใต้รหัสที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเงินก็ออกเหมือนกันรหัสที่หนึ่งเงินออก หนึ่งพัน บาทครับผมได้แล้วครับ หนึ่งพัน ยังไม่ทำอะไรเลยแล้วถ้าเกิดรหัสสองรหัสสามของผมเนี่ยซ้ายมาหนึ่งหน่วยขวามาหนึ่งหน่วยผมรับ หนึ่งพัน ก่อนแหละรหัสที่สองผมได้ หนึ่งพัน รหัสที่สามผมได้ หนึ่งพัน และรหัสที่หนึ่งครับซ้ายมาสองหน่วยขวามาสองหน่วยผมรับไปเลยครับ สองพัน สิริรวมแล้วผมจะได้ทั้งหมด สี่พัน บาทตรงนี้เงินก็ออกตรงนี้เงินก็ออกด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็มีโอกาสทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสสร้างรายได้วันละ สี่พัน สูงสุดถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทครับอันนี้คือสามศูนย์ธุรกิจนั่นเองนี่ฮะเพื่อนๆจะเห็นภาพชัดครับซ้ายมาสี่หน่วยขวามาสี่หน่วยรหัสที่สองรหัสที่สามผมรับไปเลยครับรหัสละ สี่พัน รหัสที่หนึ่งครับซ้ายมาแปดหน่วยขวามาแปดหน่วยผมรับ แปดพัน รวมกันแล้วก็คือ หมื่นหกพัน และถ้าเกิดผมสมัครแบบ เจ็ด จี ดี ล่ะสมัครแบบ เจ็ด จี ดี ครับผมได้รับเงินคืนกลับไปเลยครับ ห้าพัน บาทเริ่มแรกเลยนะ ห้าพัน บาทแล้วรหัสส่วนล่างของผมเนี่ยซ้ายหนึ่งหน่วยขวาหนึ่งหน่วยทั้งนั้นเลยนะ สาม เจ็ด หก ห้า ผมมีรายได้รหัสละ หนึ่งพัน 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 รหัสที่สองกับรหัสที่สี่ครับซ้ายมาสองหน่วยขวาสองมาสองหน่วยผมได้รับรหัสนี้ สองพัน รหัสนี้ สองพัน รหัสที่หนึ่งครับซ้ายมาสี่หน่วยขวามาสี่หน่วยรหัสนี้เงินออกอีก สี่พัน อันนี้ได้ หนึ่งพัน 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 เป็น สี่พัน ชั้นที่สองครับผมได้อีก สองพัน สองพัน บวกเป็น สี่พัน และชั้นที่สามครับผมได้อีก สี่พัน รวมเป็น หมื่นสองพัน นี่แหละที่ผมบอกว่าทำเท่ากันแต่ได้รับรายได้ที่ไม่เท่ากันครับการวางผังศูนย์ธุรกิจแบบนี้จะทำให้เรามีโอกาสสร้างรายได้วันละ หมื่นสองพัน ถึง หนึ่งแสนห้าพัน บาทนั่นเองนะครับนี่ครับให้เห็นภาพชัดๆเลยรหัสสี่รหัสห้ารหัสหกรหัสเจ็ดซ้ายมาสองหน่วยขวามาสองหน่วยผมรับ สองพัน ครับ สองพัน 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 รหัสที่สองรหัสที่สามครับซ้ายสี่หน่วยขวามาสี่หน่วยก็รับ สี่พัน สี่พัน อันนี้ครับรหัสที่หนึ่งซ้ายมาแปดหน่วยขวามาแปดหน่วยผมรับอีกแปดและสิบห้าศูนย์ธุรกิจครับ สิบห้าศูนย์ธุรกิจเนี่ย โหอันนี้คือเต็มเต็มแม็กเลยรหัสที่สี่ สิบห้า สิบสาม สิบสี่ เก้า สิบ สิบเอ็ดซ้ายมาหนึ่งหน่วยขวามาหนึ่งหน่วยผมก็รับ หนึ่งพัน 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 รวมกันแล้วก็คือ แปดพัน นะครับในผลงานเดียวกันนี้ ชั้นที่สองผมได้กำไรคือ สองพัน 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 เงินออกอีก แปดพัน ครับและผลงานเดิมนี้แหละครับผมชั้นนี้รหัสนี้ออก สี่พัน รหัสนี้ออก สี่พัน เป็น แปดพัน ชั้นนี้ครับก็ได้อีก แปดพัน รวมๆกันแล้วคือได้ สามหมื่นสองพัน ครับจากผลงานเดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจะกระทบเด้งสี่เด้งสี่เด้งสี่เด้งแบบนี้เป็นต้นเด้งแรกเด้งสองเด้งสามและเด้งสี่มันมีสี่ชั้น และแต่นะครับอันนี้ผมไม่ได้กำหนดว่าให้เพื่อนๆเนี่ยต้องมีสิบห้าศูนย์ธุรกิจมันอยู่ที่เป้าหมายของเพื่อนมันอยู่ที่เป้าประสงค์ว่าเพื่อนๆอยากมีรายได้มากขนาดขนาดไหนอยู่ที่เงินลงทุนของเพื่อน แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีการบริโภคอยู่แล้ว ซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้ว ผมก็แนะนำว่าควรจะสะสมในรหัสของตัวเองเนี่ยให้ครบ สิบห้า ศูนย์ธุรกิจเนี่ยดีที่สุดครับ เราจองศูนย์ธุรกิจได้นะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ซึ่ง สิบห้า ศูนย์ธุรกิจนี้นะครับ ก็ทำให้เรามีโอกาสสร้างรายได้เวลา สามหมื่นสองพัน ถึง สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทต่อวันเลยทีเดียว หรือปีละ แปดสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ บริษัท Join&Coin มีปัญญาจ่ายนะ อันนี้ไม่ได้พูดโอเวอร์เลยนะครับ บริษัท Join&Coin มีปัญญาจ่าย ถ้าเพื่อนๆมีปัญญาทำได้ มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเอาจริงหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆเอาจริงไม่ยากหรอกครับ กรณีนี้เนี่ยขอเพียงอย่างเดียวคือผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมี สิบห้า ศูนย์ธุรกิจครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้รับโอกาสนี้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีแค่หนึ่งศูนย์ธุรกิจ เพื่อนๆอยากจะมี แปดสิบเอ็ด ล้านบาทเงี้ยได้ไหมฮะ ไม่ได้ ไม่มีทาง ไม่มีวันเป็นไปได้ เพราะมันมี limit ไง แต่ถ้าเกิดเรามี สิบห้า ศูนย์ธุรกิจ อันนี้คือโอกาส ก็แล้วแต่เพื่อนๆล่ะครับว่าเพื่อนๆอยากจะใช้อะไรขุดดินล่ะ เพื่อจะหาขุมทรัพย์เนี่ย ใช้มือขุดดินก็ได้นะ มันก็ออกแรงเหนื่อยหน่อย กว่าจะถึงเป้าหมายก็ออกแรงเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นรถแมคโครก็เหมือน สิบห้า ศูนย์ธุรกิจอะ จ้วงทีเดียวก็ได้รับผลลัพธ์ที่มากขึ้น ได้รับรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีอีกแผนหนึ่งด้วยนะฮะ เขาเรียกว่าแผนรายเดือน แผนรายเดือนเนี่ย พอเวลาเรามีการบริโภคในเดือนนั้นๆ เกิน สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนน ก็ได้รับไปเลยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนส่วนที่เกิน สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนน หรือถ้าเกิดเกิน แปดร้อยห้าสิบ คะแนน ได้รับไปเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนที่เกิน แปดร้อยห้าสิบ คะแนน และถ้าเกิดว่า แปดร้อยห้าสิบ คะแนนติดต่อกัน สาม เดือน เราได้รับส่วนส่งเสริมการขายด้วยครับ ซึ่งส่วนส่งเสริมการขายนี้นะครับ เราสามารถที่จะสร้างรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin ในเดือนนั้นๆเลยนะ อันเนี้ยโบนัสรายเดือน แล้วก็มีส่วนส่งเสริมการขายที่เขาได้กันจริงๆ อันนี้คือการบริโภคซื้อกินซื้อใช้แบบทั่วๆไปเลย ก็สามารถที่จะสร้างรายได้คืนกลับในรูปแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน และถ้าเกิดว่าเรามีทีมงาน เรามีลูกค้าทุกๆการบริโภคของลูกค้าของเราทุกๆการบริโภคของทีมงานของเราครับ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรกเราได้รับไปเลยครับ สองเปอร์เซ็นต์ กินลึกลงไปแบบนี้ สามสิบ ชั้นครับสามสิบ ชั้นเลยนะฮะ แล้วดูสิครับว่า สามสิบ ชั้นเนี่ยเราสามารถมีโอกาสสร้างรายได้มากมายขนาดไหน องค์กรเหล่านี้ทีมงานเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเราที่เป็นผู้สปอนเซอร์หรือแนะนำมาก็ได้ เป็นใครก็ได้ครับ ขอเพียงแค่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราทั้งหมดเขานับหมดเลยนะครับ กินลึกลงไปแบบนี้ สามสิบ ชั้น ซึ่งจะแตกต่างจากแผนรายวัน แผนรายวันที่ผมบอกว่าจับคู่จ่ายซ้ายมาหนึ่งหน่วยขวาหนึ่งหน่วยกินลึกลงไปทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆมีลูกค้าเยอะ มีทีมงานเยอะ แล้วทีมงานแตกต่อออกไปออกไป แนะนำบอกต่อออกไปออกไปออกไป เราจะมีโอกาสสร้างรายได้ที่ไม่รู้จบเลยทีเดียว ธุรกิจแบบทวีคูณครับ และเป็นธุรกิจแห่งการบอกต่อ ยิ่งบอกเยอะ เราก็จะมีโอกาสสร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น นี่ไม่ใช่ขายตรงนะฮะ ไม่ใช่ direct sale ไม่ใช่ไปเคาะประตูตามบ้าน แต่เราไปแนะนำบอกต่อ ให้กับคนที่มีปัญหาให้ลองใช้สิ่งดีๆ แล้วให้เขาไปแนะนำบอกต่อ คนที่เขารู้จักอีกทีหนึ่ง เพียงแค่นี้เราก็มีโอกาสสร้างรายได้ที่ไม่รู้จบแล้วครับ ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับที่สร้างรายได้แบบนี้ได้ ยังมีอีกหลายๆคนครับที่มีรายได้แบบนี้ แบบไม่รู้จบเลยทีเดียวนะฮะเออเนี่ยเอาให้เห็นภาพแบบชัดๆเลยนะครับ คนที่มี หมื่นห้า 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 มีไหมมีเหมือนกันนี่ครับเห็นไหมวันละหมื่นห้า หมื่นห้า หมื่นห้าแบบนี้มีเหมือนกันครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้ว Join&Coin เอารายได้ส่วนนี้นะมาจากไหน คือตามปกติเนี่ยการผลิตสินค้าออกมาขายสักอย่างเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของการผลิตครับเป็นต้นทุนการผลิตอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือค่าโฆษณาครับค่าสปอตโฆษณาค่าเช่าพื้นที่โฆษณาค่าจ้างพรีเซนเตอร์แต่สินค้าของ Join&Coin เราไม่ต้องจ่ายค่าเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เอามาปันผลให้กับตัวเราเองและก็หุ้นส่วนของเราได้และในรูปแบบของธุรกิจ Join&Coin เนี่ยเราไม่ใช่ว่ารวยคนเดียวนะไม่ใช่ประสบความสำเร็จคนเดียวแต่เราสามารถที่จะรวยแบบกระจายได้เพราะอย่างที่ผมบอกไปแหละว่าทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกเราถือเป็นผลงานของเราทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จเราต้องช่วยให้ทีมงานหรือองค์กรเราประสบความสำเร็จด้วยยิ่งเขามีลูกค้าเยอะเขาก็มีรายได้และเราก็มีรายได้ด้วยเพราะผลงานของเขาก็คือผลงานของเราแบบนี้นั่นเองนะครับต่อมาครับเรื่องของแผนรายวันแผนรายวันเนี่ยก็จะขึ้นตำแหน่งได้สามตำแหน่งครับมีเท่านี้ถ้าเราสะสมคะแนนฝั่งซ้ายครบหกร้อยหน่วยฝั่งขวาครบหกร้อยหน่วยขึ้นตำแหน่งทันทีครับเป็น manager แล้วนับต่อไปครับหกร้อยหนึ่ง หกร้อยสอง หกร้อยสาม ครบ หนึ่งพันแปดร้อย เมื่อไหร่เป็น Director ครบ สี่พันสองร้อย เป็น President ซึ่งการขึ้นตำแหน่งเนี่ยเราจะได้รับค่าบริหารทีมรายเดือน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin ในเดือนนั้นๆ อันนี้ไม่ใช่ผลงานของแค่เราคนเดียวนะครับ แต่เป็นผลงานของ Join&Coin ยิ่ง Join&Coin เติบโตมากมายขนาดไหน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเรานี้มันก็จะโตขึ้นโตขึ้นและโตขึ้นเรื่อยๆครับแล้วจะมีเรื่องของแผนรายเดือนอีกด้วยนะฮะ แผนรายเดือนเหมือนกันเลยครับ มี Manager Director และ President ซึ่งแผนรายเดือนเนี่ยเราจะได้รับโบนัสรายสามเดือน สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งระบบในรอบสามเดือนนั้นๆของ Join&Coin ให้เราเลยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสรายปีอีก หกเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนยอดขายรวมทั้งระบบของ Join&Coin ในปีนั้นๆ แล้วลองคิดดูสิครับว่า Join&Coin เนี่ยมียอดขายแตะ สองพัน ล้านทุกปีติดหนึ่งในสิบธุรกิจขายตรงหรือธุรกิจเครือข่ายในประเทศไทย เพื่อนๆคิดว่า หกเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะมากมายขนาดไหนครับ ยังไม่พอนะครับ เรายังมีเรื่องของกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุด้วย ทุกๆการขึ้นตำแหน่งก็จะได้รับหนึ่งประกรมธรรม์ที่เราไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันเอง ยิ่งขึ้นตำแหน่งเยอะก็ยิ่งได้รับเยอะครับ ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครมีรหัสสมาชิกเยอะ เราก็มีโอกาสขึ้นตำแหน่งหลายๆตำแหน่งในคนคนเดียวกันได้ครับ รหัสที่หนึ่งอาจจะเป็น President รหัสที่สองอาจจะเป็น Director รหัสที่สามอาจจะเป็น Manager ได้หมดเลยครับแล้วการปันผลมันก็จะปันผลตามรหัสสมาชิก รหัส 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 รหัสนี้เงินออก สี่หมื่นห้าพัน รหัสนี้ออก ห้าหมื่น รหัสนี้ออก หกหมื่น รวมทั้งหมดแล้วมันเข้าบัญชีเราหมดเลยจริงไหมที่สำคัญกว่านั้นครับ ไคลแม็กซ์ ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเอ้ยไม่รู้จะประสบความสำเร็จไปทำไม ไม่รู้จะรวยไปทำไม เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จให้กับครอบครัวหรือวงตระกูลได้ครับ เพราะรหัสสมาชิกของเรานี้สามารถเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานเราได้ด้วย สมมติว่าผมได้รับวันละหมื่นห้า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 ทุกวัน แล้วเกิดเสียชีวิตมา ผมสามารถที่จะส่งต่อสิทธิ์รับหมื่นห้าเนี่ยให้กับลูกกับหลานผมได้เลย ลูกหลานผมที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็จะขึ้นมาแทนผมรับหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นกับผมเลยโดยที่ไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับเนี่ยคือการเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรในช่วงแรกเราอาจจะต้องทำงานเยอะขึ้นแต่นี่มันจะส่งผลทำให้ลูกหลานเรามีชีวิตที่ดีขึ้นมากขึ้นผมเชื่อว่าเพื่อนๆเป็นคนเก่งครับแต่เพื่อนๆมั่นใจแค่ไหนว่าลูกหลานเราจะเก่งเท่ากับเราถ้าเราโยนธุรกิจให้กับเขาทำแล้วเนี่ยเขาจะไปไหวไหมเขาจะคิดเหมือนกับเราหรือเปล่าเขาจะติดตัดสินใจเหมือนกับเราหรือเปล่าเขาจะเก่งเหมือนกับเราไหมเราตอบไม่ได้เลยแต่ที่นี่ครับเราสามารถที่จะส่งต่อความสำเร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับเขาได้เลยโดยที่เขาไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับเจ๋งไหมสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะมีสิบห้าศูนย์ธุรกิจนะแต่ว่าแหมตังไม่พองบไม่พอทำยังไงดีล่ะไม่ยากเลยครับเพราะว่า Join&Coin บอกว่ารหัสสมาชิกนี้สามารถที่จะจองได้นะฮะจองศูนย์ธุรกิจได้ขอเพียงแค่รหัสที่หนึ่งอ่ะเป็น จี ดี หรือหุ้นส่วนระดับทองและทีนี้เราก็จองครับช่องสีเขียวๆเนี่ยคือการจองศูนย์ธุรกิจรหัสสมาชิกที่เราจองเนี่ยก็จะมีสิทธิ์เท่ากับลูกค้าหรือ member คือรหัสสีเขียวการจองจองได้ยังไงจองด้วยสินค้าอะไรก็ได้ให้ครบสี่ร้อยยี่สิบห้าคะแนนจะจองกี่ศูนย์ธุรกิจล่ะสมมติเพื่อนๆปิดหนึ่งจองสิบสี่อาจจะซื้อยงเหิงสิบสี่ขวดก็เป็นสิบสี่รหัสการจองถ้าเกิดเพื่อนๆไม่จองมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับนี่ครับเห็นไหมทีมงานของเราก็จะมาต่อแล้วผังสายงานของเราก็จะไม่สวยเหมือนกับเพื่อนๆปลูกที่นาที่สวนแต่ว่าแปลงนี้อยู่หย่อมหนึ่งแปลงนี้อยู่หย่อมหนึ่งแปลงนี้อยู่หย่อมหนึ่งมันไม่อยู่ในแปลงเดียวกันนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจองเอาไว้แปลงของเรามันก็จะอยู่ในละแวกเดียวกันมันก็ผังสายงานของเราก็จะสวยแล้วก็ให้ทีมงานของเรามาต่อตรงนี้หรือเพื่อนๆจะจองแบบนี้ก็ได้ครับลงมาเป็นลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นแบบนี้เพื่อจะให้ทีมงานของเรามาต่อข้างล่างแบบนี้ก็ได้แล้วทีเนี้ยพอเวลาเพื่อนๆมีการบริโภคสินค้าเพื่อนๆก็ค่อยๆมาปิดทีละ จี ดี ปิดทีละ จี ดี สะสมคะแนนปิดทีละ จี ดี แบบนี้เป็นต้นเท่านี้ก็ได้เช่นเดียวกันก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกแหละครับอยู่ที่อื่นเพื่อนๆได้เป็นผู้บริโภคครับแต่อยู่ที่นี่เพื่อนๆได้เป็นหุ้นส่วนเพื่อนๆมีโอกาสสร้างรายได้ครับธุรกิจ Join&Coin ถึงแม้จะเป็นธุรกิจเครือข่ายก็จริงแต่มีรูปแบบในเรื่องของการค้าปลีกสะดวกซื้อและมีระบบแฟรนไชส์ที่สำคัญคือไม่มีการบังคับรักษายอดมีทีมที่ปรึกษาให้เพื่อนๆไม่ได้ทำงานคนเดียวครับเราทำงานกันเป็นทีมเราจับมือกันทำเราเพียงแค่ไปแนะนำบอกต่อสิ่งดีๆด้วยสินค้าที่เราประทับใจแล้วก็สร้างโปรโมชั่นทำงานเป็นทีมท่องเที่ยวกับ Join&Coin เป็นทีมกินหรูอยู่สบายกับ Join&Coin แบบนี้เป็นต้นนี่แหละคือเครื่องไม้เครื่องมือและแผนการตลาดของ Join&Coin ที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นและมั่งคั่งขึ้นแล้วแต่เพื่อนๆนะฮะว่าเพื่อนอยากจะมีชีวิตแบบไหนถ้าเพื่อนอยากมีชีวิตที่เปลี่ยนไปจากเดิมเพื่อนๆต้องลองหาวิธีที่เพื่อนๆไม่เคยทำแรกเริ่มเดิมทีผมก็ไม่ได้ชอบหรอกครับธุรกิจนี้แรกเริ่มเดิมทีมันก็ไม่ใช่ธุรกิจในฝันหรืองานในฝันของผมหรอกครับแต่งานนี้มันทำให้ผมได้สร้างความฝันของผมได้เป็นจริงได้ถึงแม้จะไม่ใช่อาชีพในฝันแต่มันทำให้ชีวิตผมถึงฝั่งฝันได้แม้ผมจะไม่มีต้นทุนมีแค่แรงมีแค่กำลังมีหยาดเหงื่อแรงกายและไอเดียเราก็สามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นฐานะดีขึ้น จากเครื่องไม้เครื่องมือของ Join&Coin ได้ เพราะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจแห่งการบอกต่อ เราทำธุรกิจเราไม่ได้ลงทุนทำธุรกิจครับ แต่เราทำธุรกิจด้วยปาก ซึ่งปากของเราเนี่ยพูดฟรี มันมีมาตั้งแต่เกิด การสื่อสารมีมาตั้งแต่เกิด ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะจับเสือมือเปล่า แล้วมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น ผมแนะนำครับ ธุรกิจนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆครับ ใครที่อยากจะไปต่อ หรือสงสัยว่า เอ้ย จะสมัครยังไง อยากจะทำธุรกิจนี้ต่อ อยากจะร่วมแล้ว อยากจะศึกษาเพิ่มเติม มาพูดคุยกับผมครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ผมจะพูดคุยในเรื่องของรายละเอียดที่ชัดเจน เรามาร่วมวางแผนกันครับว่ากิจวัตรประจำวันของเพื่อน สิ่งแวดล้อมของเพื่อน เพื่อนๆควรจะสร้างธุรกิจ Join&Coin นี้ในรูปแบบหรือทิศทางไหน ถึงจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์หรือชีวิตของเพื่อนมากที่สุด อย่ารอช้านะครับ ผมรอให้เพื่อนๆมาพูดคุยกับผมอยู่ครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ